เฮ้ย ขนมฟรีขนมฟรี <laughs> แล้วมันจะเด้งจากใจคนไม่มีวิลิวิลิ
看着我干嘛？赶紧试试啊！
จัดไป
快尝尝，快尝尝。
ได้ยินข่าวว่าอยากกินขนม ชิม เดี๋ยวเกินหน้าเกินตาหัวหน้า
อร่อย
<laughs> บทภาคไปเรื่อยโอ้หวานเหมือนน้ำตาลเลยครับ
精神焕发，我感觉我的理智在
แต่รสชาติมันจะ
快速的恢复，
เหมือนช่วงนี้เลย
视力并没
เหมือนกับ
我
也来试一点。
โอ้
你这表情看起来也
หวานจริง
第一次吃啊，你
ผมบอกแล้วอย่าใส่น้ำตาลเยอะไป
那这个部分啊，
ภาคเองขำเองโทษโทษโทษ
这次的规则怎么讲吧？
แจกฟรี
规则其实大家期待那个
啊，对，
<laughs> พูดอะไรนะเมื่อกี้นี้กล้าให้ชิ้นเดียวเปล่าถ้าให้ชิ้นเดียวนี่โดนนะ
看看，让我看看
อ๋อ
哦，是重
ได้พีระมิด
哦，
อ๋อคนละกล่องก่อนนะ
这声音，难道说？
我怀疑，我觉得就是他了。
เฮ้ยให้ชิ้นเดียวโดนนะเอ้ยอ๋อว่าละ ลองให้ชิ้นเดียวดูสิตกใจ ผมตกใจ
来，我已经
อ้าวเล่นโชว์เลย
好，我们来加入一下
อ๋อเข้าเลขห้องเข้าเลขห้องอู้
到底怎么玩呢？
arknights 888
本直播间即将上演真正的对决。
โอ้เช็คดูได้ด้วยโอ้โปรไฟล์สวยมากเลยนะครับเนี่ยสงสัยตามดูคอนเสิร์ตทุกอันเลยไมเซอร์เธอมันเดินดูเหมือนที่มิโกะจังวะแต่ไม่น่าจะถึงระดับ Fortnite หรอกมันมินิเกมอ่ะ
老师叫你一声敢答应吗？
เรียกใครมา
那我也不客气了。
เลือกคนได้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะตบให้ยับเลย
我要召唤了。
เดี๋ยวผมเรียกของผมมั่ง
你听。
โอเคกำลังเข้าห้อง โอ้แบ่งทีมเลย โอ้มันเหมือนโหมดลงเงินอะแต่ว่าครั้งนี้มันแบบเอาด็อกเตอร์ด้วยกันมาเล่นจริงๆอะ
这么多人疯狂左右横
นี่ไงเดาว่าฝ่ายไหนจะชนะเหมือนอีเวนต์ EP ฟูเดย์เลยคือนี่ต่อยอดอะรู้จักต่อยอดนะ
已经没用了。
这个没有。
อันนี้ดีอะไม่ไหวแล้ว นึกว่าเกมยิงสนุกเฮ้ยอันนี้มันน่าจะมันอะเป็นเรื่องของคนในไลน์น่าจะมันอยู่ <laughs> นี่ผมชอบโหมดนี้ว่ะเขารู้จักการต่อยอดอะ
相信
อ๋อคัดคนออกด้วย
还是我的理解
อันนี้มันเฮ้ยนี่ผมออกแล้วเหรอผมปา
没错啊，抽奖吧。
ทำให้อรู้นะจะเกิดอะไรขึ้น
这个看起来更
กล่องนี้แน่เลย
让我看看。
ผมชอบโดนัท
小帆老师给不给力？
จริงๆแล้วโดนัทเขาไม่กินกันตอนนี้หรอกนะ
里面是什么？
เฮ้ย
怎么画了个能天
ดูนี่สิ
哎，这个有什么用呢？
ผมได้คุกกี้
难道我去找找有没有什么失物招领处？
แม่งโคตรไร้สาระผมว่ากล่องนี้แน่เลย
不让我先第一次抽奖的时候，海猫老师其实拿了一个草莓味的，
มันต้องมีของดีในนี้แน่เลย
没错。
那我觉得草莓应该是今天的幸运味道，
เอาละ ผมเอาอันบนดีกว่า
我再选一个这个草莓味道。
好，
เดี๋ยวดู
非常老师够不够给力？
เวลาผมเปิดกาชาเฮ้ย
感觉
โอ้
凉
ย
这是芯片助剂，
哎，
ผมได้
完全失败啊！
ประหลอด
也算实用吧，对不对？
都比没有好。
อย่างเราก็ไม่ได้ฟาร์มแต้มแดงหรอวะ
这也行？
มันคืออะไรอ่ะ
这好像有点猛烈了，
ตัวจับอ่ะ
只能试试了啊！
这能探测吗？
我先来看你们有没有
怎么可能
ตัวจับระเบิด
在身上
这能探测吗？
啊？你们身上藏到了吗？我用我的性命担保，
เฮ้ยดังตีดเลยเมื่อกี้
应该不是。
嗯。哦，哎，真能探测出来。
นี่ไงตีด
总冥冥之中总有神力。谢谢。
ไม้วิเศษ
见证奇迹的时刻到了。
看大黄的神器给不给力，就看今招。
ถ้าไม่ออ โลไลท์โดน
哦，
อ๋อ
想起来了，能天使之前好像
ดีนะครับที่เขาเตรียมกันถ้าไม่เตรียมนี่ก็
说过，集齐5 个最佳老板奖章就能换一。
ฮาอยู่ ผมไม่รู้วิธีปิดอะ เนี่ยล็อกจอไม่ใช่ เกินหุ่นใหม่
难道只有完美无缺的事物才配成为信
สายเดดนอต ใช่ไหม Defender Tactical เฮ้ยนี่มันไอหุ่นนี่ว่ะ ไอ <laughs> ผมจำไม่ได้ แต่เคยเห็นใน อีเวนต์ในนั่นน่ะ Guiding Ahead
啊，你笑了。
เฮ้ย พี่สาวเอ็กซ์
交付信任和收获信任一样，都是会令人安心的事情，对吧？
สายอะไรดูไม่ทัน มัวแต่ไปปรับจออยู่ โอ้ปกติจะแนะนำเร็วๆนะ แต่นี่แบบการสโลว์ เพื่ออะไร
没错，我见到了萨科凯的主。
ใส่จิกส์
觉得主还是适合待在首都行迹，未来怎么和我？
โอ้ คู่แข่งอักคู่แข่งอัก เฮ้ย โอ้ บาเลตถาวรใกล้ฉัน อะไรวะ ใส่จี๊กด้วย โอ้ ซากัส ที่กลายเป็น ซานตาใช่ไหม skin ตัวอะไรนะจำไม่ได้ตัวนี้ อ๋อ มิซึกิ เฉยๆ วัดโปรโน <laughs> ฟรีด้วย เวียดได้ skin อีกแล้ว ขอร้อง มวยนาได้ skin อีก อาเชโต เวอร์ชันแม่ชีร่างเต็มอะไรวะ
国师，你不来看看自己的吗？
และวิชาเดลได้ skin อย่างรวดเร็ว โอ้โหเฮ้ยสวยนะเฮ้ยสวยเกินน่ะ แต่มวยได้ skin หนึ่งแล้ว เฮ้ยโทรหาใครเมื่อกี้นี้ เฮ้ย โปรสเลเยอร์ได้โมดูลอีกโมดูลหนึ่งคืออะไร
一座为所有种族抚育新生命的育婴圣堂拔地，就遭遇了意外情况的雷缪安，以及许多曾在故事中登场过的
เอาวะ โปรสเลเยอร์ได้โมดูล 2 คนไทยไม่ทิ้งกัน แต่โลไลไม่ทิ้งโปรสเลเยอร์
额外提升。
<laughs> กลายเป็นตัว buff เฉยเอ็กเซียเอ็กเซียเอ็กเซีย
另外啊，因为部分干员涉及到复杂的出身和经历，
เอ็กเซียมาจากไหน
谢协约的额外。
อ้าว ไล่หมุนเลยแค่นั้น
技能可以使处于再部署的地面干员直接空投上场，在上场后能更快的开出技能。
<laughs> อย่าบอกนะชุบฟรีอ่ะ โอเคชุบฟรี <laughs> สามารถวาง summon แล้วก็ถ้าใครตุยในระยะนั้นจะชุบฟรีอ่ะ
那说到这儿，是不是已经有博士开始考虑哪些干员适合？
<laughs> แปลไปหมด แล้วมันชอบเด้งเข้าตรงนี้
目标是什么？
โอ้รีวิวรีวิว
新约能天使可以立即提供大量的屏障来抵挡
โอ้โหเกาะ 40 นัด
质检的伤害。
โอ้ให้เพื่อนด้วยโอ้
可以看到血条，
联邦白金触发了他的蓄力攻击。
หรือทำไมรัวจังอ่ะ
那整套技能配合下来啊，这个难度的乌有拮抗者就能被轻松解决。也想发射的干员。
ตุบละ 2,000 เอาเรื่อง แล้วตอนดู PV ไม่ได้อ่านชื่อเลย
我觉得开局时优先发射先锋是个不错的选择。
มัวแต่ให้ เสียการเสียงาน
德克萨斯连续爆2次费啊，帮我们快速展开。
<laughs> อันนี้ชุบฟรี ชุบฟรีมีใบชุบ
新约能天使开启技能后，
อุ้ยยิวด้วยอ๋อมันเป็นเทรดมันอยู่แล้ว
只要放下坐标，德克萨斯就能直接发射至目标位置，而且这次发射完全不消耗费用，
จะให้อย่างเดียวเลย เมื่อกี้เหมือนจะวางเท็กซัสได้ตรงไอ้ฐาน
德克萨斯朝向也会和坐标保持一致。这里也不得不再提一提，
summon เมื่อกี้อ่ะ ไหนดูดิแปะโล่โหดเปล่า
新约能天使3技能还有个很厉害的效果，
อ๋อนี่ไง
就是能让地面输出干员连续开出2次决战技能。
มันจะวาง summon นะรอดู นี่
在蒸汽骑士起飞后，史尔特尔就可以撤退了。
แต่เธอตายปุ๊บ
但问题来了，蒸汽骑士还没倒啊，史尔特尔，
กด skill
你还不能休息。
别慌，我们有新约能天使，
แต่เธอเกิดใหม่
只要技能一开，史尔特尔马上
ไร
不留情，
มันชื่ออะไรเลมเวนเหรอ
他是狙击手中的神射手，范围内防御力最低的敌人。
เลมเอ็นหรือเลมเวน อ๋อ เดดไอ สายเดียวกับ
雷缪安领袖敌人，
ฟาทูธ
在拉特兰干员的攻击范围内停留超过数秒，而且啊，只要是被标记了，这些子弹将追踪这个敌人啊，
ใช่ สายเดียวกับฟาทูธ เกลียดตรงมันเด้งก็หาหน้าคอมเมนต์ เอาละครับใครรอพี่สาวเอ็กเซีย
一直直到地图的任何角落。
จัดเลย
是的，最后是3技能礼炮强制追思。那这是个爆发技能，不过不同于往常爆发技能的是，这同时是个弹药技能。
skill ฉาม วางระเบิด เดดไอแบบไหนเดดไอกี่โมง
开启
สั่ง airstrike
真是重点。
标记完成后，
ล็อกเป้า
雷缪安开始蓄力准备狙击。注意看，这发狙击攻击不仅威力巨大，
9นัดอุ้ย เป็นหมื่นเลยเหรออุ้ย
而且完全无视曼弗雷德的闪避。
เป็นหมื่นเลย อุ้ยโคตรแรง ไม่ได้อยู่ในระยะยังยิงได้
方区域，雷梅安依然可以通过天赋啊继续锁定攻击，
เวอร์ไป อุ้ยตุบละหมื่นอ่ะ 9นัด
在狙击的锁定下，敌方根本无处可逃。
90,000 ใครเลือด 90,000 ในเกมนี้มั้ง
为消耗弹药进行多次标记锁定，
เอิน ทัดฟาร์มมาเนี่ยเล่น3ตัว
技能结束时对标记的敌人所在处
อันนี้ skill airstrike ที่เขาลือกันใช่ไหม
进行轰炸，
这个
再开技能。
เกินเล่นรูโทนาโดด้วย โอ้โห กลายเป็นคนเล่นทดสอบตัวนี้มา กดลักเลย วิจุย
刚才我在什么位置？
雷缪安要开始锁定目标了。
ยิง
确认。
โอ้ airstrike airstrike
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
等等，我这么大一个 boss 呢，
วอตายทีเดียว
原来已经触发中了安多恩，瞬间就带走了他。
เวอร์ไป air strike อะ
这一位朋友教宗骑士
ตุบละ 7,000 น่ะ
来了，那我们看看部署的干员能否成功阻挡并消。
อ๋อ mechanic
干员所在的地
โหหลับหลับติดหลับติดหลับ
似乎无法发挥应有。
部署在此的干员呢，会陷入美梦，无法阻挡和攻击敌人。
มีวิธีปลุกเร็วๆไหมครับ หยอดกาแฟลงไป
快快醒醒啊！
โหมันต้องรอตื่นอ่ะดูดิ
这就没有什么办法恢复吗？
那随着时间推移啊，睡够了，自然就
เหมือนมันแค้นอะไรสักอย่างอ่ะ
这干嘛突然打我？
อ๋อตีให้เพื่อนตื่นเร็วๆได้โอ้ดีดีดีโอ้จีซัด
那是不是清醒了不少？
よし、
ปืนลอยได้
この私がカズデルの議長として
โอ้โห
に認定するわ。
เจอผม skin นี้ มีซับไทยไหมครับฟังไม่ออก ไม่ได้ครับผมเป็นคนไทยที่เกิดในประเทศไทย ผมจะแปลออกได้ยังไง แอบร้อนเอา analog horror นะ คานิชเจอ นึกถึงสามก๊กแหละมาดูตรงนี้ ช่วงนี้อินสามก๊กเพื่อน เพื่อนเนี่ยเพื่อนให้ไปดู เออ ผีหลอกวิญญาณหลอน โทรดูครับ เผื่อ ได้เข้าไปอยู่ในยุคนั้น หนีมาหนีมาหนีมา หนีมาหนีมาหนีมา มาเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะคะ ลิงรับประกัน จริงๆอาจจะไม่ใช่ลิงด้วยซ้ำมั้งไอตัวฟ้าๆตัวเนี้ย